เออบาดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ลงไปโอลมเนาะพูดคุยกับสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าเหตุการณ์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างสู่ฟังพี่น้องเอ้ยขึ้นมาประตูปิดตะมอมบาดนี้
ถึงได้บ่เสร็จ
ไปทางใดเด้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาเปิดไปทางใดเกาะทางเข้าในบ่เอาเข้าในมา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 เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออบ่แสนมีคนโทรมา
ฮะ
คนโทรมา
โทรมาบ่พอดีทางพ่อสร้างเพิ่นโทรมาพี่น้องเพิ่นออกไปข้างนอกเมื่อกี้นี่เนาะหลังจากที่เฮาเว้าคุยกันเรียบร้อยแล้วพอดีทางเพิ่นว่าเพิ่นขับรถออกไปเพิ่นแปลงทางใหม่เนาะนี่เพิ่นแปลงทางออกใหม่พี่น้องกว้างกว่าเก่าปานนี้นะกว้างเลยแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปเห็นบ่สิงอยู่อ่าทางออกหั้นเนาะอ่าเพราะว่าเราก็บ่ฮู้ว่าเราไปเราไปหยังพุ่นนะแล้วก็ปกติของเราเนาะเราก็เคยไปเคยมาอยู่แถวนั้นน่ะนะอ่ามาต่างตรงที่ว่าเราลงไปคุยกับช่างแล้วเราไปเราเราบ่อยู่เรือนซี้นะแล้วเราสิมาเบิ่งเนาะอ่ามาเช็กเบิ่งเครื่องเบิ่งของพี่น้องเอ้ยที่ว่าเราได้ได้ซื้อเนาะมาให้เลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่ายังปกติบ่เนาะอันนี้ก็เป็นถังน้ำพี่น้องเอ้ยถังน้ำถังก็ถ้วยบวงชามเราก็แล้วก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็เคยบอกเคยแนะนำเราแล้วเรื่องอันอ่านี่นะใช้หรือว่าเรือนคอกเรือนครัวนี่เราให้เราอยู่เฮ็ดอยู่นี่แหละให้อยู่เฮ็ดกินอยู่พี้แล้วก็บอกเราเบิดแล้วแต่ว่าเราเราบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็มาอยู่ป๊าโธ่กินแรงแท้อันนี้กินมาแต่ไสอันนี้เนาะอันที่ว่ากินนี่บ่แม่นกินอันบ่แม่นกินอย่างอื่นนะเป็นเป็นเป็นกลิ่นบ่ขออนุญาตนำเป็นกลิ่นที่ว่าเพิ่นถ่ายเบาเนาะเราอยู่แบบใดเรากินแบบใดอันนี้เนาะสิ่งสร้างเป็นแท้อันนี้อ่าเราถามเลาเลาก็ว่าเลาเจ็บท้องพี่น้องเอ้ยนี่เข้ามาในนี่แบบโอ้สุดยอดเลยแบบบ่เป็นตาอยู่เลยนี่ผ้านี่เลาก็บ่เอาออกป๊อแรงแรงขนาดเลย
โหดลี
เนาะแต่เก่าบ่แต่เก่าบ่เคยมีกลิ่นแบบซี้ใดอันนี้เข้ามาแล้วแบบ
กินกินแห้งอีหลีนี่
เพราะว่านี่นะกำลังหนักๆสองสามมื้อผ่านมานี่แต่ก่อนก็แต่ก่อนก็เลาเลาเป็นอยู่แต่ว่าอ่าก็บ่ได้แรงปานนี้หั้นนะอันเข้ามาก็ปกติก็บ่ได้มีบ่ได้มีอันอ่ากลิ่นอิหยังเนาะก็ปกติพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อันนี้รถป๊าโธ่
สุดแห้งอีหลีนี่แบบ
สุดๆๆอีหลีว่าเวียดเด้เนาะ
คือเขาเคยเข้ามาอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่านี่
ห้องน้ำนี่ก็จักเลาล้างหรือบ่บุนี่เข้าได้ก็
<laughs>
<laughs> เนาะ
เจ้าสิพ่ออีดอก
โอ้ยบ่สิงเอ้ยเป็นไปทั่วแล้วเจ้าบัดนี้
เราใส่อยู่บ่
บ่เฮ็ดบ่ก็บ่มีหยังนี่ก็ข้อยเฮ็ดให้มื้อนั้นน่ะ อันนี้ก็ข้อยเฮ็ดให้มื้อนั้นมื้อก่อนน่ะข้อยก็มาตอกให้เลาอยากให้เลามาวางถ้วยวางบ่วงเลาก็บ่เลาก็บ่มาใช้น่ะ
อืม
นี่ก็น้ำ นี่น้ำก็มีอยู่นี่ก็เบิดแล้วนี่ น้ำถ่านเราก็ยังนี่
ทานยังหาซอก
โอ้ ผ่าทางนี่ก็บ่ออกอีกเด้
ออกไปเบิดเลยเนาะ เป็นไงดี
อ่ามันมันเออมันปิดบ่ได้เนาะมันปิดแต่มันคืนมาน่ะมีแต่เรา
บ่สิงเลย
นี่ส่ำนี้เราก็ยังบ่เฮ็ดน่ะเราตอกแล้วก็ไม้มาคัดไว้สิเนาะ
นี่
มันก็ได้แล้ว
สัตว์ทั้งเทิง
อืม อือๆ ต้นกล้วยตัวนี้ก็บ่ยังแล้วนี่ ตายแล้วนี่ หน่อไม้อีกนี่ต่อไป มันหัดดินหัดเนี่ยมันบ่อยากติดเนาะ
แม่น
มันต้องขุดโจ้งๆนะ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าคือเรื่องเรือนลูกชานเรื่องเรือนเรื่องชานนี่เฮาเฮาจัดแจงให้ทุกอย่างแล้วพี่น้องเนาะก็บ่ได้ อ่า บ่ได้มีเป็นแนวห่วงแล้วเรื่องนี้นะเป็นห่วงอีหลีคือทางบ่สิงบัดนี้นะ อ่ากับเรื่องเรือนเรื่องชานนี่เฮาก็เคยบอกเลยติเตือนเลาเบิดแล้วว่าบ่ให้ อ่าขายบ่ให้ อ่าเฮ็ดหยังเกี่ยวกับเรือนกับชานซี้นะ สิ่งของที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้แล้วเฮาบ่ให้
มาแล้วบ่จักเนาะ
หึมาแล้วบ่ นี่นะมาเด้ เอาสิ มาใช่น่ะ ฮะ มาแต่พักผ่อนอ๋อมาแต่พักผ่อน <laughs> โอ้ย คือว่ามาแต่พักผ่อนคือว่าอยู่อยู่เฮือนเด้จ้ะ อ๋อมาแต่พักมาแต่ปากทางพุ่นบ่ อ๋อ เป็นพื้นเป็นไผเป็นจังไดยังใช้ได้ปกติอยู่บ่
อ่าใช้ได้อยู่
ยังบ่ขึ้นมามันก็หุ่งอยู่เนาะ เออ บ่ฮ้อนบ่เจ้าเอาผ้าเอานะ
เอาผ้าออกบ่สิงมันจังบ่ฮ้อน
<laughs> ได้ผลศาสตร์บ่ ได้ผลศาสตร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม อ่า ฝนสิตกเลยบ่แลงนี่ <laughs>
มาใช่กินนี่นะ
โอ้มาแต่เช้าเมื่อย
มันแต่เช้าเมื่อย
เช้าอยู่ใช่
เดี๋ยวมาแต่สอบสวนสนุกแม่นบ่
ไม่ใช่
โอ้เนาะพี่น้อง
<laughs> นี่แหละครับพาพี่พน้องเพิ่นเบิ่งกันนี่แหละนี่ พักสวนเจ้านี่
เดี๋ยวน้ำมันจะบ่บ่สิง
คันคือ
เดี๋ยวรดน้ำอยู่บ่สวนผักเจ้านี่
อ่า
พออยู่บ่
บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นครับเนาะ ต้นกล้วยนั่นเลยออกติดได้อยู่บ่ อ่า หญ้าก็เริ่มขึ้นไปแล้วเนาะ โอ้ไร่นอไร่ยอดได้เลยนี่นะ
โอ้ ติดแล้วเนาะ
เออไวไร่ยอดไวดีเนาะ <laughs> อืมแต่หมอกห่วงหมอกหุ่งแล้วก็ บ่ฝนกับเวลาฝนตกฝนรินก็มันแบบว่า มันคำว่ามันคันคือว่ามันขายมีผลไปมันก็ อันแห้งโลดเนาะ
เนาะ
อ่า นี่ก็ได้ยอดไว้อยู่นี่บ่บ่เวียดนี่ได้ยอดขึ้นมาอีกแล้ว
ติดแล้วเนาะ
ไผใส่พี่นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าจังซั่นแหละ อันอันไฟตัวนี้ได้บ่สิง ได้อยู่บ่ตัวนี้น่ะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่บ่ อ๋อ ได้อยู่ อ่าเจ้าคือบ่เอาสายนั้นเสียบใช่จ้ะ <laughs> เออเบิ่งๆเป็นจังได อ่าคือน้ำน้ำเจ้าคือมีสองแบบสองแบบอันนี้
โอ้ยอันนั้นเด้เทียนเด้
น้ำฮะ
เทียน ใส่ตุกตัวนี้เด้
อ๋ออ๋ออ๋อ พี่น้องเอ้ย
น้ำหยังนะ
น้ำน้ำเทียนเราว่ะ
น้ำเทียน
อืมบ่
น้ำเทียน
เออเทียนใส่
เออน้ำหายไส้
น้ำแรงนี่
เออ
กระตุกน้ำแรง
น้ำหายไส้บ่เออเทียนคือหายไส้เนาะโอ้ยข่อยก็ฟังบ่เข้าใจ
ระวังเลยยามกลางค่ำกลางคืนก็เวลาหลับเวลานอนเด้อ อ่า คือว่ามีผู้มาก่อกวนบ่ไผมาก่อกวนเจ้า เจ้าเห็นไผมายามกลางค่ำกลางคืน เจ้าเห็นบ่
ก็เห็นอยู่
ไผไผเจ้าเจ้าเว้าได้บ่
ก็เห็นรถ
เห็นรถ
แม่น
กลางคืนนั่นใด
รถไปไล่บ่สิ
ก็รถกระบะ
อ้าว
รถไฟฟ้านี่เนี่ยไปเห็น คือมองนะหากระจอดนะ
เวลากลางคืนเจ้าเห็นคนมาบ่เจ้าที่ว่า
อ๋อมื้อนี้น่ะบ่
แม่น
อื
อืม
ม
รถรถมาแล้วว่าแม่นบ่
อืมๆๆ อืม เนาะเวลาจักสิว่าจั่งใดก็จักแนวสิว่าได้บ่สิมีแต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ได้มาเว้ามาหยังบ่ได้ร้ายบ่ได้มาร้ายมาเครียดล่ะวะเพิ่นมาเพิ่นมาก็ บ่ได้มีคนมาเล่นนำก็บ่ได้ร้ายได้เครียดเพิ่นล่ะวะ บ่
ก็ เพิ่นเอาตู้มาเปิดเด้
เอาตู้มาเปิดอีก
แม่นเอาตู้เอาหยังมาเปิดเด้
เออ
อืมเปิดอยู่ไส เปิดอยู่ทางบ่คือเปิดอยู่พี่
เออ จักว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อือๆๆ
เออ ไปซะบ่มีหยังหลายเด้อข้อยก็สิบ่รบกวนเจ้าแล้วเด้อมีหยังก็ระมัดระวังยามกลางค่ำกลางคืนเวลาเวลานอนเด้อ บ่ให้ นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมันร้อนก็อาบน้ำอาบในแล้วก็มานอนเด้อผ้าคลุมนี่ก็เอาออกเด้อ มื้อใหม่ข้อยสิมาเล่นนำเจ้าเด้อ อ่าเบิ่งแยงไปแล้วเนาะข้าวน้ำจำปาแนวอยู่ในกินเจ้ายังอยู่บ่
ก
มีอยู่บ่
็ บ่มีเลย
บ่มีแนวกินตอนนี้น่ะ เจ้ากินหยังจ้ะซุมื้อนี้
ก็ กิน สดนั่นแหละ
กินช็อตเลย
นั่น
ว้าวเว้ยช่างว่าแท้
บ่ได้กินข้าวบ่ข้าวเบิดบ่
ข้าวได้จ้ะ
ข้าวยังอยู่บ่ข้าว
ข้าวยังอยู่บ่
ก็ หุงมาเดียวเลย
หุงเดียวบ่
นั่น
ข้าวข้าวเหนียวข้อยซื้อมาให้แล้วยังอยู่บ่
ก็บ่ได้ค่อยกิน
บ่ได้ค่อยกินข้าวเหนียว
อืม
ส่วนหลายเจ้ากินข้าวเจ้าบ่
แม่น
เป็นหยังคือบ่มักกินข้าวเหนียว
มันแน่นนี่ยังไง
มันแน่นท้องบ่
อืม
โอ้เวลากินข้าวเหนียวมันแน่นท้อง อืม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  ฝนตกเลยนะ <laughs> ก่อยสิเมื่อฟ้าเจ้าได้บ่ดีเด้อ ได้บ่จริงเด้อ อ่า
อืม
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อจังไดก่อยสิมาหาก่อยก่อยสิมาดินเจ้าใหม่เด้อ อ่าๆเอาพากันหากินข้าวกินน้ำเด้อข่อยมาถามไทยเจ้าเบิ่งมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าครับป้าบ่สิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้บ่สิงเด้อ อ่า
ไปเด้อบ่สิงบ่นี่ไปหน้ามาสิมาใหม่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
พาพา ฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนรินเนาะ
มามา มาพี่น้องเอ้ย เราเว้ากันอยู่ในรถพี่แหละ ฮ่า
สัญญาณบ่ดี
เฮา บ่บ่กล้าสัญญา
เป็นเป็นได้บ่สิงเนาะ
ฮะ บ่ไปไปไปเว้ากันในรถพู้นไป
ฮะ
ไปเว้ากันในรถพู้น เออพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกก็ว่าสินั่งโอ้ลมกับเลาหรือถามนั่นถามนี่หลายๆอยู่ดอกถามไปหลายบัด
คือ
เบิ่ง
นี่คืออารมณ์สิขึ้น
ว่าหยัง
คือจังว่าสายตาบ่
อ่าเฮา
มันสิหนักขึ้นอะนะ
มันอยู่โดนบ่ได้เมื่อกี้นี่พี่น้องเฮาเบิ่งลักษณะเลาน่ะถ้าเฮาถามไปหลายแล้วก็เฮ้ยสิโมโหขึ้นจ้ะ
อื
แบบ
อืม
มข่อยกำลังว่าสิเข้าไปได้กินนี่นะ
ว่าเลา
ตายเนาะ
<laughs> ไปเบิ่งท่าทางเลากี้เดียวข้อยบ่กล้าอยู่ข้อยบ่กล้าเว้าไปนำคนคิงข้อยลุกไปนำ
เพราะว่าเข้าไปกินนี่เดี๋ยวโอ้พี่น้อง ขอยันจับผ้าลำมือนะฉันละกินนี่ได้
โอ้อยู่ใกล้ผ้าอยู่ใกล้ใช่เนาะ
เออป้าพี่น้องเนาะ
ผ้าอยู่ใกล้ใช่บ่น่ะ
เห็นสถานการณ์เราบ่เริ่ม
เราเว้าไปเราเว้าไปเราเว้าไปที่เมื่อกี้นี่บ่แม่น
เออลายไปเลย
เออละลายบ่
แม่น ข้อยก็เลยเห็นกับบ่แสนก็เลยถอยทับก่อนพี่น้องเนาะ
เออ โอ้เนาะบ่ข่อยกำลังสิเข้าไปกินนี่น่ะกำลังเปิดคลิปว่าสิเข้าไปยืนโอ้ลมนำกันนะ
โอ้ย่านเด้พี่น้องเอ้ยแบบสถานการณ์แบบนี้
แต่ว่าพอเห็นเจ้าออกมาตกใจเบิด เว้าไปผู้เดียวที่ว่าเสีย
เอาเจ้าลองบอกเราอยู่น่ะเออเอาเลยๆ
เออเจ๊ๆ
ถอยหลังด้วยนี่
เข้าแล้วก็ได้
ๆเมื่อไปไอ้เด้อ โอเคโอเค
เออเด้อบ่สิงเด้อ
ไปแล้วบ่จริงเด้อ
กินหลายๆกับพี่นะ
ไปก่อนเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะ อ่านั่งโอ้ลมกันในรถพี่น้องก็ได้
ตกใจเบิดพี่น้องเนาะโอ้ย
บ่
บ่เย็นเมื่อกี้นี่ก็
มันอาการบ่ค่อย
บ่แล้วก็สถานการณ์บ่ค่อยดีเนาะ
อาการบ่ดีเราบ่อยากอยู่ดอก
อืม
บ่อยาก
เป็นหันเป็นหนีมาแล้วมันยาก
ย่านถึงลูกดงเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ถ้าไปหลายไปแฮงแล้วแล้ว
เนาะ ให้ขึ้นได้กินนี่เบิ่งกินนี่อ๋อ
น้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งอยู่อะ
เออบ่
สายตามันโอ้พี่น้องเอ้ย
เจ้าจักบ่ตอนเดตอนก่อนลงหาพอสร้างก็ตอนข่อยอยู่ผู้เดียวนะ
ฮะ
ไปยังข่อยจะเข้าเพชรลง
จังได
สายตาแล้วเนี่ยข่อยคือแบบ
อ๋อตอนตอนที่ว่าไปกินนี่บ่
ก็ แม่นตอนแรกๆเลย
อืม
เห็นสายตาแล้วข่อยก็เลยลบ ไปยัง
แล้วข้อยยังว่ามาด้วยกินเนี่ยข้อยข้อยเบิ่ง คือเราอะคือยังบ่อยากไปเว้าไปถามเลาหลายนะเลา
ตอนแรกตอนแรกนะว่าสิออกมาเปิดคลิปสิเข้าไปพ่อเจ้า
อื
อ่าบ่กล้าเข้าไปผู้เดียว
ม
อ่า
อืม
สังเกตเบิ่งสายตาแล้วนั่น
อา
<laughs> พอช่วยหน้าเข้าไปผู้เดียวเจ้าโป๊กมา
อืม
แล้วนี่เราว่าเรามาทางพี่ได้กินนี่น่ะนี่เรามาทางพี่
เออ
พี่พี่
ฮะ
พี่มาพักอยู่นี่
เออ
พักที่หมอง
พอช่างเราว่าเห็นอยู่พี่แล้วว่ะ
อืม
ออกมาพี่อีกดิ
มามาเช้าเมื่อยคือเช้ายังมีแห้งบ่
เราว่า เราว่ามาถามว่ามายังบ่สิง มาเช้าเมื่อยแล้วว่ะ
เช้าเมื่อยเลยอ่าอยู่เฮือนแสดงว่าเมื่อยบ่เนาะ
เออ
มา
ก็เมื่อยได้บาด
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราไปหยังวะเรามาหยังวะ
เรื่องนี้ก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ
เพราะเราก็อยากเว้าอยากถามเลาหั้นแหละแต่ว่า
แม่
เลาเว้านำเราบ่ได้
เว้ามันโอ้ยสิพี่น้องเคยคือเคยเห็นแหละเนาะว่าซั่นซะ
โดย
บ่แต่เก่าเลาบ่ตอบได
มื้อนี้
เนาะ
สังเกตเบิ่งปากกับสายตาแล้วพี่น้องเนาะแบบ
แม่ โอ้สายตาโอ้เป็นตาอย่างนั้นอยู่
คือคบแก้วคบข้างอย่างทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เออ
ถือว่าหนักหนักนะเริ่มหนักแล้วตอนนั้น
อยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะตั้งเก่าอยู่
อ่า
บ่เสียนก็จนมองบ่เสียนไง
โอ้ยพาข้อยเราบ่กล้าย่างเข้าไป
อืม
แล้วก็
คนคิงลูกก็ฮอดนั่นสายฝนอีกดิ
โอ้
เพราะมินนั่นน่ะเนาะกินนี่ขออนุญาตน้ำพี่น้องมินอันปัสสาวะแล้วซ้ำกินนี่เนาะ
บ่กินแรง
โอ้กินแห้งดี
แห้ง
อีหลี
พี่น้องบ่เนาะว่าใส่ลาวเด้อตัวนี้นะป๊า
ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ด
เป็นหยังอะ
โอ้แห้งดี
แล้วเราจึงว่าอยากมาอยากมาเบิ่งหั้นนะ ถ้าว่า ก็เลาก็บ่ได้เว้าจักว่าว่าเราเมือเรามาแล้วเลาสิโวยวายอีกเนาะ
โดย
บ่ได้แล้วว่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าเฮาก็
คือเรามาในมื้อนี้น่ะเราอยาก เราอยาก เราอยากไปเว้าไปคุยอยากให้เลา เข้าใจในสิ่งที่เราเว้าแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราบอก
โดย
แนะนำซี้นะ
โดย
จั่งซั้นน่ะ
เป็นรัดเนาะ
ฮะ
เป็นรัดเป็นงานเนาะ
รถมีรถเสียบ่จ๊ะ
นั่นมี
เนาะ
ตำรวจเพิ่นขึ้นไปรัดหั่นเนาะ
มี มีเด้เห็นเป็นรัดหลายจุดอยู่เด้มื้อนี้
เออ เนาะ
อืม
เออ
เจ้าหน้าที่อยู่นำเวียกหลายอยู่เด้
บ่แล้วคือครับคือทางอันพอพอช่างเพิ่นก็คือกี้นี่ก็เลาเลาก็ว่าอาจจะมีเวียกอิหยังเกี่ยวกับบ้านนี่แหละ
แม่น
โดย
แล้วก็อาจจะมาก่อนเนาะ
โดย
แล้วแล้วปึ๊บเลาก็มาโลดแม่นบ่
แล้วก็มาเลยหั้นนะ
อา เลาก็อยากรู้เดะเราเราถามเรื่อง นี่แหละเรื่องราวเบาสิงนี่แหละ
โดย
คือเลารู้เลาเป็นเลารู้ดีเบิดทุกอย่างหั้นนะพี่น้องแบบว่าเราอยู่ใกล้กันแล้วการอ่าพฤติกรรมของบ่สิง ที่มันเกิดขึ้นน่ะเลาก็รับรู้นำเบิดซี้หั้นนะ
โดย
และบัดนี้สาเหตุที่ว่าบ่แสนเข้ามาเว้ามาคุย มื้อนี้เนาะ
โดย
อ่า เฮาเฮาอยากแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบว่าอยากอยากให้มันให้เลาน่ะกลับคืนมาแบบปกติบ่ให้บ่ให้บ่ให้เลาวูบวามไปอีกซี้หั้นนะคือคือความหมายที่เราเข้ามามื้อนี้นะเราบ่ได้ว่าสิมาอ่าเว้าในเรื่องที่มันบ่ดีแล้วก็ซ้ำเติมเลาบ่แม่นแนวนั้นพี่น้องอยากเว้าในสิ่งที่
ปกติเนาะ โดย จะมาเกลี้ยกล่อมเนาะให้เรา
อ่า
อ่าดีเซาพี่น้องเอ้ย
อยากให้เลา เพราะว่ามันที่ผ่านมามันก็บ่ได้เป็นแนวนี้หั้นนะ
โดย
แต่เราอยากเว้าให้ให้เลาน่ะอ่าแบบว่าคอยบอกคอยแนะนำเลาซี้นะบัดนี้ก็ปัญหามันแบบนี้น่ะเราบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้เข้าไปใกล้กี้นี่ก็สมมุติว่าเราสิไปเอาเอาเลาไปไปกวดเนาะ
โดย
โดย
ถ้าเลาถ้าเลาบ่
แต่เราบ่ยินยอมก็ไปบ่ได้คือ
เออบ่ได้เดะถ้าว่าเลาเป็นลักษณะนี้นี่
แม่นบ่ ไปบ่ได้
บ่กล้าดอกข้อย
เราบ่เราบ่
บ่บ่กล้า
บ่กล้าฮอดนั่งซ้ำข้อยน่ะ
บ่คือบ่คือแต่กี้ใด
แม่น
แต่กี้ตอนที่ว่าเลาเจ็บท้องแม่นบ่เลาก็บ่ได้เป็นแบบนี้
แม่น แม่น
เราถามหยังเลารู้จักเบิดเลาตอบเบิดเลาเล่นนำเราเลาเว้าเลาว่านำเรา
โดย
เราก็กล้าเอาขึ้นรถนำเรา
แม่น
แต่ลักษณะนี้นี่เราเราบ่กล้าเดะ
โดย
เนาะ
เราก็ย้านคือกันเดะ
เพราะฉะนั้นนั่งอยู่ดีดีกี้นี่ก็ยังขนคิงลุกวาบวาบเราออกมาไวไวเข้าแต่ว่าเรายังเรายังบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกแต่ว่าเราย้านเราเบิ่ง
ญาติแหน่กันเจ้าของไว้แหน่ระวังไว้
ความย้านเนาะ เออเราก็ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะเพราะว่า
แม่น
สายตาเราก็เริ่มเลยตะกี้เราถามกินเนาะว่าซั่น
บ่ สายตาอันตรายหรือสายตาน่ะตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาแล้วสายตาแล้วน่ะ
อ๋อโธ่
บ่เวียดยังบ่ทันได้เห็นตอนกี้นี่เนาะ
บ่ออกมาแล้ว
บ่ข้อยออกมาก่อนข้อยออกมาเปิดคลิปว่าสิเข้าไปนำหมู่นี่แหละว่าสิเข้าไปนำเจ้าแหล้ว
ไปเลย
ว้าโตสร้างเป็นแท้อันนี้
ข่อยแหนมเบิ่งตั้งแต่ตอนนั้นพุ่นตั้งแต่ตอนนั้นเจ้าย่างมากับพี่พุ่น
อืม
บ่จะรีเข้าไปก็เลยได้ท่าว่ามาเปิดคลิปว่าสิเข้าไปพร้อมกันบัดนี้
อืม
กำลังอยู่นะครับจอดปุ๊บขึ้นมาเลย
อ๋อ
สถานการณ์บ่แบบนั้นย้าน
บ่ค่อยโอเคปานใดเนาะ
เฮาก็เฮาก็ย้านเพื่อไว้แหน่พี่น้องเนาะเพราะว่าผ้าน้องอีโต้แล้วก็ใกล้ซ้ำกินนี่
โอ้พายโตอยู่เคียงข้างตลอดเนาะ
โอ้ ย
เห็นแล้วช่างเราจั่งบอกอะนะคือเว้าคือคุยกันแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพฤติกรรมแบบซี้อ่าถ้าว่าคือทางช่างเลาเนาะเลาก็ดินก็เป็นดินของเลาเมื่อก่อนเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าเราคนเรารู้ก่อนน่ะญ้อนญ้อนว่าบ่สงสารกันน่ะเลาคันเลารู้น่ะเลาก็บ่ได้ให้มาอยู่แหละ
โดย
เราเราเรารู้บัดนี้ก็ญ้อนว่ายังมันบ่ทันได้เป็นนั่นแหละที่ว่าเราอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากเฮ็ดอยากช่วยเลาอยากให้เลามีชีวิตที่ดีไปมื้อหน้านั่นนะ
โดย
แต่พอแล้วเราเฮ็ดแล้วแล้วบัดมันเป็นแบบนี้เราคันเราสิมาเว้ามาว่าแต่ปากมาเว้าว่าแต่ปากมาเว้ามาเคลียร์โดยที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมันก็มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะเราก็ต้อง
โดย
เว้านำแล้วก็เออให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันนำหั้นนะว่าเออเป็นแบบนี้เราควรเฮ็ดแบบใดอ่าแก้ไขแบบใดหั้นนะเนาะ
โดย โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เมื่อยนำ
ใจเขาของไผหัวแสนบ่
เอ้าไปเข้าอีกบ่
แม่นๆของของของเจ้าของว่าเซ
ตกแตกตกแตกเด้อ
อืมอืมอืม ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เอาก่อนสิดินั่นก่อน
อ่ะเอาเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเสียเดียว เว้ากันมาแล้วก็มันยืนยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า อ่าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมีจั่งใดก็บ่แสนสิ อ่า อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ให้อยากให้อัน เอฟ ซี เข้าใจนำกันเนาะคือบ่แสนมามื้อนี้เนาะที่ว่ามาเว้ามาคุย อ่าก็เรื่องราวก็คือตามที่ทางช่างเพิ่นเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็แบบนั้นแหละพี่น้องเฮาก็บ่อยากเว้าซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซี้นะมีแต่ อ่าเฮา สิติดตามเบิ่งเพิ่นบัดนี้เนาะแล้วก็เรื่อง อ่าการช่วยก็เฮาก็สิ เบิ่งหั้นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีหยังก็สิเบิ่งคักๆซะก่อนเนาะเพราะว่ามันก็หลายเรื่องหลายราวหลายเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเนาะถ้าว่า อ่าจั่งใดก็จั่งสิจั่งสิ เบิ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ ไปมีแต่เฮาสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยถ้าว่าคำเว้าคำจาใดมัน บ่สุภาพเนาะเว้าบ่ม่วนก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหฝากพวงมาลัยเลย